ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมอสอีกแล้วครับ กับ TPM Motor สาขาเจริญนครนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ครับสำหรับตัวใหม่ล่าสุดครับ กับ Toyota GR Yaris ครับ เป็นรุ่น Minor Change นั่นเอง ในส่วนนี้นะครับมีอะไรใหม่บ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นปี 2025 นะครับเพิ่งมาใหม่จากโรงงานเลยครับ ตัวรถนะครับเป็นดีไซน์ 3 ประตูนั่นเอง พิมพ์นิยมมากนะครับ แล้วก็ตัวรถครับเป็นรถสมรรถนะสูงที่คันเล็กนะครับ แต่บอกเลยว่าข้างในเนี่ย มีของเด็ดๆ เพียบไปหมดครับ มาที่ภายนอกก่อนครับ ตัวนี้นะครับเป็นการปรับปรุง Minor Change นั่นเอง อาจจะไม่ได้มีปรับปรุงเยอะนะครับ จะเป็นในส่วนของดีไซน์ซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นตัวนี้ครับ มาที่กระจังหน้าครับ ในแผงนี้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนปรับปรุงดีไซน์เพิ่มในเรื่องของการดักอากาศ แล้วก็รับอากาศที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ดีไซน์ตัวนี้จะเป็นรังผึ้งครับ แล้วก็ส่วนของ Air Intake ตัวนี้จะแยกชิ้นส่วนกันนะครับ เพิ่มมิติให้ตัวรถ แล้วก็ในเรื่องของหลัก Aerodynamic ให้ขับดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนของตัวไฟหน้าครับ เซตนี้เนี่ยจะเป็นบล็อกเดิมเลยนะครับ เป็นดีไซน์ LED นั่นเองแบบ Multiflex ครับ ตัวนี้จะเป็น Daytime Running Light ครับ เพิ่มในเรื่องของตัวทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าโลโก้ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เรดาร์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ของ Toyota นั่นเองนะครับ ส่วนของตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขาดไม่ได้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบต GR นะครับ ตัวนี้บ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นพิเศษของตัว Toyota นั่นเองครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมจะพาไปชมที่ห้องเครื่องกันว่าตัวนี้มีอะไรปรับปรุงเพิ่มครับ ห้องเครื่องของตัว GR Yaris Sport คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีการ ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่อง 3 สูบครับ 1.6 ลิตรครับ กับตัวแรงม้านะครับ 261 เพิ่มเป็น 280 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แรงบิดครับคันนี้จาก 360 ครับ เป็น 390 นิวตันเมตรเลยทีเดียว เห็นอย่างนี้นะครับ มีการปรับปรุงในเรื่องของการ modify ครับ ให้ขับขี่ดียิ่งขึ้นนะครับ performance ก็สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จับคู่กับเกียร์ในรุ่นนี้นะครับ เพิ่มรุ่นออโต้เข้ามาด้วยกับเกียร์ออโต้8 Speed ครับสำหรับพ่อบ้านสายซิ่งครับ ไม่อยากเหยียบคลัตช์ก็เลือกชมซีรีส์นี้ไว้เป็นตัวที่พิจารณาได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างครับ คู่หน้าเป็น MacPherson Strut ครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น Multi-Link นะครับ แบบอิสระนั่นเอง แล้วก็การขับเคลื่อนครับ เป็นระบบส่งกำลังแบบ 4 ล้อนะครับ GR4 นั่นเอง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมครับผม มาที่ด้านข้างครับกับ GR Yaris คันนี้ครับ จะเพิ่มในส่วนของตัวที่ continue มาจากด้านหน้าคือกันชนนะครับ เป็นตัวไล่อากาศ Air Intake ส่วนนี้ครับ จะจับคู่กับตัวล้อซุ้มล้อบริเวณนี้นะครับ ให้มีในเรื่องของการจัดอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นล้อ performance นะครับในรุ่นของตัว BBS นะครับขอบ 18 เป็นล้อฟอร์สนะครับลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวสมรรถนะการขับขี่ จับคู่กับตัวชุดเบรกครับเป็น GR สีแดงแบบนี้เลยนะครับ พร้อมจานเซาะร่อง เพิ่มสมรรถนะในการหยุดรถคันนี้นะครับ เพราะว่าในตัวนี้ performance สูงมากๆ มาที่ด้านข้างครับ ก็จะมีในส่วนของตัวแบต GR ครับผม แล้วก็ตัวชุดกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำ high gloss แบบนี้ครับ จับคู่กับตัวหลังคา ในรุ่นนี้นะครับ จะเพิ่มในส่วนของตัว หลังคาคาร์บอนแต่ว่าเปลี่ยนลายจากคาร์บอน Kevlar ครับเป็นในส่วนของตัวลายหินอ่อน แต่ยังให้คุณสมบัติในเรื่องของการลดน้ำหนักมากยิ่งขึ้นครับ มาที่ด้านในครับกับ GR Yaris คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีการปรับปรุงในส่วนของตัวคอนโซลดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวเบาะนะครับก็ยังเป็น Bucket Seat แบบ GR อยู่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นของ RZ Performance นั่นเองนะครับ ตัวดีไซน์หุ้มหนังต่างๆเนี่ยจะเดินได้ด้วยตะเข็บแดงแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเกียร์นะครับเบรกมือรวมถึงพวงมาลัยนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็น GR Sport ด้วยนะครับ ก็จับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของตัวการใช้งานเนี่ยผมว่ากดปุ่มค่อนข้างง่าย Adaptive Cruise Control ครับควบคุมทางด้านขวามือครับเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นในส่วนของตัว Entertainment ที่หน้าจอครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยจับคู่กับลำโพงที่เป็น JBL มาด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องเสียงเนี่ยให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนของเกียร์ครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้8 Speed นั่นเอง มีโหมดการขับขี่ครับอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตัวการปรับของ Track Mode นะครับ เราสามารถปรับการขับเคลื่อนตรงนี้ได้นะครับ มีเบาะเป่าอุ่นนะครับสองข้าง แล้วก็แอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระครับ ส่วนหน้าจอ เป็นจอแบบ เล่น Apple CarPlay ได้ครับ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือ เปิดฟังเพลง Entertain ได้หมดเลยนะครับ ส่วนหน้าจอ TFT ตรงกลางนะครับ จะเป็นดิจิตอล 100%แล้วนะครับ ไม่มีเป็นมาตรวัดแล้ว ก็จะแสดงในเรื่องของตัวการขับขี่ครับ ระบบการดู น้ำมันต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยอยู่ที่หน้าจอนี้เลย ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าขับขี่แล้วก็ใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมด้านท้ายอีกทีครับ ก็มาที่ด้านท้ายครับสำหรับ GR Yaris คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า Minor Change มีการปรับปรุงค่อนข้างเยอะสำหรับตัวฝาท้ายนะครับ แล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดเลย ในส่วนนี้จะเป็นสปอยเลอร์ครับ สีเดียวกับตัวรถติดตั้งมาจากโรงงานครับ ไฟนะครับจะปรับปรุงในเรื่องของตัวระบบ LED ครับ เป็น Full LED เต็มระบบ สังเกตว่าจะปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์นะครับ เพิ่ม bar light แล้วก็สิ่งที่หายไปเนี่ยจะเป็นโลโก้ Toyota บริเวณตรงกลางนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าทำให้ตัวรถเนี่ยกลับดูสปอร์ตมากกว่ารุ่นก่อนๆนะ เพราะว่าพอ Minor Change เนี่ยมันมีมิติที่มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ตัวแบต GR Yaris ครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ GR4 ก็ให้บ่งบอกถึงตัวรถนะครับ เป็นขับเคลื่อน4ล้อนั่นเอง มาที่ด้านในครับ ตัวท้ายคันนี้นะครับ เห็นเป็นรถสปอร์ตแบบนี้ยังเก็บของได้อยู่นะครับ มีตัวม่านเก็บของนะครับ บังสิ่งของสัมภาระได้ เบาะนะครับ ปรับ 40-60 นะครับ เพิ่มการเก็บของสัมภาระด้านท้าย แล้วก็ในการออกแบบครับ ในรุ่นนี้นะครับจะนำตัวแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ยไว้ด้านท้ายนะครับ เพิ่มในเรื่องของตัวการ weight balance สำหรับการขับขี่ตัวรถนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าคันนี้ขับเคลื่อนหรือขับขี่เนี่ยดีกว่ารุ่นก่อนๆมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะฝังมาจากโรงงานเลยก็คือเซตนี้ครับ 4 จุด แล้วก็ดีไซน์ของ diffuser ตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ เป็นท่อคู่ออกจริงนะครับ แล้วก็สีดำเงาแบบนี้ครับ high gloss ตัดมาจากโรงงานเลย ก็ปรับปรุงในเรื่องของการหลัก aerodynamic ครับ ให้มีการ flow อากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับ GR Yaris Minor Change 2025 ครับ ต้องบอกเลยว่าใน 2 รุ่นนี้นะครับผมมีรถใหม่พร้อมส่งมอบครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคานะครับของผมจำหน่ายเพียง 3,490,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นรถใหม่ปี 2025 นั่นเอง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจต้องการชมรถจริงนะครับ สามารถติดต่อเบอร์หรือ Line Contact มอสด้านล่างนี้ได้เลยครับ ถ้าไงตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของมอสด้วยนะครับ ตรงนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ